วันนี้เราอยู่กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะจากแบรนด์ Mister Clean นะครับ วันนี้ทาง Mister Clean เนี่ยส่งผลิตภัณฑ์ใหม่มาให้ผมลองทดสอบลองใช้งานให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ หลังจากที่ผมลองทดสอบใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งในท้องตลาดที่วางจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ณเวลานี้นะครับ โดยหุ่นยนต์ตัวนี้มีฟีเจอร์มีฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าจัดเต็มไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆในท้องตลาดเลยนะครับ และจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยนอกจากที่จะทำความสะอาดตัวเองได้แล้วนะครับ มีการเติมน้ำอัตโนมัติ มีการดูดฝุ่นอัตโนมัติตั้งเวลาอะไรทุกอย่างได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆแล้วนะครับ ผมคิดว่าจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเรื่องของราคานะครับ ที่ว่าราคาตัวนี้มันไม่ถึง 30,000 บาทนะครับ แต่ได้ฟีเจอร์ได้ฟังก์ชันใกล้เคียงกันกับพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นราคา 40,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆในท้องตลาดเวลานี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวของเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไป unbox แกะกล่องกันก่อนว่าทาง Mr. Clean เนี่ยให้อะไรเรามาบ้างในกล่องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับเจ้าตัวหุ่นยนต์ robot นะครับ อย่างที่2ครับคือเจ้าตัว Dock Station Charge นะครับ อย่างที่3ครับคือ Plug Adapter นะมีมาให้ทันทีเลยนะครับ อย่างที่4ครับก็คือถุงเก็บฝุ่นสำรอง 1 อันนะครับ อย่างที่5นะครับจะเป็นผ้าม็อบสำรอง 2 ชิ้นนะครับ อย่างที่ 6 ก็จะเป็นแปรงปรับสำหรับทำความสะอาดตัว Dock Station นะครับ แล้วก็อย่างที่7ครับก็จะเป็นฟิลเตอร์กรอง HEPA นะครับ มีมาให้สำรอง 1 ชิ้น เช่นเดียวกันครับ
ถ้าจะให้พูดถึงหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับก็ต้องบอกว่าผมอ่ะแบ่งเป็น 3 ยุคนะครับโดยส่วนตัวนะซึ่งยุคแรกเนี่ยผมนิยามว่ามันมีเฉพาะแค่ตัว robot นะครับตัวดูดฝุ่นทำความสะอาดแค่นี้นะครับกับ Dock Station Charge ที่ทำได้แค่ชาร์จอะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในยุคแรกนะครับซึ่งการใช้งานมันจะค่อนข้างลำบากมากนะครับเพราะว่าคุณจะต้องเติมน้ำเองนะครับเอาฝุ่นไปทิ้งเองทำความสะอาดผ้าม็อบเองอะไรแบบนี้ซึ่งนั่นน่ะคือยุคแรกแล้วมันก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีกล้อง LiDAR ไม่ได้มีอะไรที่ฉลาดเลยนะครับมันเลยทำให้คนส่วนใหญ่ที่ซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในยุคแรกเนี่ยติดภาพจำว่าไอหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเหล่านี้มันไม่ได้ทำความสะอาดได้ดีเท่ากับเราทำเองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์อะคือคนส่วนใหญ่จะมองว่าเฮ้ยมันเหมือนมันเป็นภาระมากกว่าสำหรับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในยุคแรกนะครับแล้วก็เดินทางมาถึงยุคที่2ซึ่งยุคที่2เนี่ยเป็นยุคที่เริ่มฉลาดขึ้นนะครับตัว robot มีการพัฒนาของเทคโนโลยีที่ดีขึ้นเริ่มมีการใส่กล้องเข้ามาเริ่มมี AI เริ่มมี LiDAR Scanner เข้ามาแต่ว่าตัวแท่นชาร์จเนี่ยก็ยังทำได้อย่างมากก็แค่การเก็บฝุ่นยังไม่สามารถเติมน้ำให้เองอัตโนมัติทำความสะอาดผ้าเองก็ไม่ได้นะครับซึ่งยุคที่2เนี่ยถือว่าเป็นยุคที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเริ่มเข้ามามีบทบาทในบ้านของหลายๆคนนะครับหลายๆคนเริ่มซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจากยุคนี้แหละนะคือมันค่อนข้างที่จะโอเคเริ่มฉลาดมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะยุคที่3นะครับก็คือยุคที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้แหละนะครับยุคนี้เป็นยุคที่หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยฉลาดมากทั้งตัว robot เองนะครับมีกล้อง LiDAR นะครับมีการคำนวณพื้นที่วัดระยะต่างๆนะครับทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันได้ ทำงานร่วมกับ AI ซึ่งมันจะสามารถ detect ได้ว่าของที่อยู่ข้างหน้าคืออะไร มันจะไม่เดินกลับไปชน ไม่เดินกลับไปซ้ำอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว Dock Station เองเนี่ยถือว่าอัจฉริยะมากๆในยุคปัจจุบันนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แค่เก็บฝุ่นได้แล้วนะครับ มันยังสามารถเติมน้ำให้ robot เราเองอัตโนมัตินะครับ สามารถดูดน้ำเสียจาก robot ของเราเนี่ยไปเก็บในแท้งน้ำเสียได้อัตโนมัติ อีกทั้งนะครับยังสามารถทำความสะอาดผ้าม็อบบน robot เนี่ยอัตโนมัติอีกด้วยนะครับ และอย่างที่ผมว่าอันนี้คือดีที่สุดแล้วก็เพิ่งมีใน gen นี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเป่าลมแห้งให้กับผ้าม็อบนะครับ คือก่อนหน้านี้มันสามารถที่จะทำความสะอาดผ้าม็อบได้นะ แต่ว่ามันจะไม่มีการเป่าลมแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผ้าม็อบเนี่ยมันจะมีการเปียกชื้นแล้วก็มีกลิ่นอับนะครับ ก็เลยทำให้ผ้าม็อบเนี่ยอาจจะเหม็นนิดนึงเนาะ แต่ว่ายุคปัจจุบันทุกอย่างมันแทบจะเป็นแบบ full self cleaning แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปดูแลอะไรกับมันมากเลยในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งไอสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเทคโนโลยีที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ในเจ้าตัว Mister Clean Alpha ตัวนี้นะครับ นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะที่มีฟังก์ชันครบทุกอย่างในยุคปัจจุบันที่ควรจะมีคือมีหมดแล้ว แล้วก็แทบจะเป็น full self cleaning เลย คือเราแทบไม่ต้องดูแลอะไรมันเยอะ นอกจากเติมน้ำดีกับเอาน้ำเสียไปทิ้ง แล้วก็จุดเด่นอีกหนึ่งจุดของ Mister Clean รุ่น Alpha ตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในยุคนี้ถ้าจะเอาระบบที่มีทุกอย่างแบบนี้คุณจะต้องจ่ายเงินประมาณ 40,000 ถึง 50,000 หรืออาจจะมี 30,000 ปลายๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าของ Mister Clean Alpha เนี่ยเขาเปิดราคามาได้น่าตกใจมากนะครับเขาขายอยู่แค่ 25,900 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีประกันศูนย์ไทยด้วยนะ คือประกันแบตเตอรี่เนี่ย1ปี แล้วก็ประกันมอเตอร์เนี่ยถึง 2 ปีเลยนะครับ ถือว่าเป็นสินค้ามีประกัน แล้วก็มีศูนย์จัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จากที่ไปลองใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมาสักระยะหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันฉลาดพอสมควรเลยนะครับ คืออาจจะมองว่าเฮ้ยราคามันไม่ได้แพงเท่าพวก 4-5 หมื่น มันเดินฉลาดมากไหม มันเดินฉลาดเท่ากันไหม ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เดินฉลาดเป๊ะเท่ากับพวกราคา 4-5 หมื่นนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆ แต่ว่าด้วย gap ราคาที่ห่างกันหมื่นกว่าบาทหรือ 20,000 บาทเนี่ย มันไม่ได้เดินแย่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น insert ไว้ให้ดูได้นะครับ มันเดินเป็นตารางแบบถี่ยิบ และทำความสะอาดได้สะอาดด้วยนะ อันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ โดยการทำงานของเจ้าตัว robot ตัวนี้นะครับ มันจะมีแปรงสำหรับกวาดฝุ่นนะครับ1ตัวนะ คอยที่จะหมุนนะครับ ตัวเศษฝุ่นต่างๆเนี่ยเข้าไปในเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเขาจะมีตัวผ้าม็อบที่เป็นแบบ dual นะครับ2อันเนี่ยคอยที่จะแบบกระทืบพื้นแล้วก็หมุนขัดพื้นของเราเนี่ยทำงานแบบ 2 อันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวผ้าม็อบตัวนี้เขาสามารถสร้างแรงถูบนพื้นได้ถึง 6 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเยอะมากๆนะ สามารถที่จะขจัดพวกคราบสิ่งสกปรกอะไรต่างๆ บนพื้นได้อย่างแน่นอนสำหรับผ้าม็อบตัวนี้นะครับ และการเดินของ robot ในยุคนี้ผมบอกเลยว่ามันฉลาดกว่ายุคก่อนมากๆนะครับ ด้วยความที่บนเนี้ยนะครับตรงเนี้ยเขามีตัวกล้อง LiDAR นะครับ ซึ่งกล้อง LiDAR เนี่ยมันก็คือกล้องวัดระยะที่อยู่ใน iPhone หรืออยู่ในรถไฟฟ้ายุคใหม่ๆหรูๆอะซึ่งก็จะมีกล้อง LiDAR ตัวนี้มาคอยกะระยะนะครับ ตัว Mister Clean Alpha ก็มีมาให้เหมือนกัน ซึ่งมันจะคอยทำการวัดพื้นที่นะครับ สแกนว่าเฮ้ยห้องเราเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งมันจะแสดงผ่านแอปพลิเคชัน Smart Life บนโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับ โดยแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ โดยมันจะแสดงผลข้อมูลต่างๆเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถูนะครับว่าสถานะตอนนี้เป็นอย่างไรแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับขนาดห้องของเรากี่ตารางเมตรอะไรแบบนี้คือมันจะโชว์ในหน้าการทำงานบนแอปพลิเคชัน Smart Life ทั้งหมดเลยครับ
โดยสเปคของเจ้า Mister Clean Alpha นะครับในการดูดพื้นเนี่ยจะสามารถมีแรงดูดพื้นได้สูงสุดถึง 5,300 ปาสคาลเลยนะครับ อีกทั้งนะครับตัวผ้าม็อบนะครับยังสามารถสร้างแรงกดบนพื้นเนี่ยเพื่อขจัดคราบต่างๆได้ถึง 6 นิวตันเมตร และตัวผ้าม็อบเองนะครับสามารถยกได้สูงสุดถึง 20 มิลลิเมตรด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์มากๆเวลาเราไปเดินบนพรมนะครับ ตัวผ้าม็อบเนี่ยจะมีการยกขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวพรมเนี่ยไม่มีการเปียกชื้นนะครับ อีกทั้งนะครับยังสามารถทำความสะอาดพรมได้ด้วยเทคโนโลยีอัลตราโซนิกนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับ ส่วนแท้งเก็บน้ำในตัว robot เองนะครับสามารถทำความสะอาดได้ 1 รอบเนี่ยสูงถึง 150 ตารางเมตรเลยนะครับ บ้านใหญ่ๆเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่ครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อเจ้าตัว robot กับแอปพลิเคชัน Smart Life นะครับก็ถือว่าทำได้ไม่ยากครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับกดที่ 2 ปุ่มบนเจ้าตัว robot ค้างไว้ประมาณ 2 วินาทีนะครับ หลังจากที่มีไฟสีน้ำเงินกระพริบแล้วนะครับก็ให้ทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเข้าไปที่ตัวการเพิ่มอุปกรณ์นะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนมาจนเจอคำว่า Robot Wi-Fi นะครับกดเข้าไปครับมันจะทำการ sync กับเจ้าตัว robot เองนะครับให้ทำการกด Easy นะครับมันก็จะทำการ Connect กันแบบง่ายๆนะครับใช้เวลาประมาณไม่ถึง 2 นาทีก็ Connect กันเรียบร้อยนะครับส่วนวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับมีปุ่ม Auto สำหรับการกดปุ่มเดียวเนี่ยเจ้าตัว robot ก็จะออกไปทำงานให้เราโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็หน้าตาของแอปพลิเคชันเองก็จะแสดงผลของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับขนาดห้องที่เราทำความสะอาดนะครับและระยะเวลาที่ใช้ไปในการทำความสะอาดแต่ละครั้งว่ากี่นาทีนะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเองยังสามารถตั้งค่าโซนที่ไม่ให้เจ้าตัว robot เนี่ยเข้าไปเดินได้ด้วยนะครับรวมถึงสามารถตั้งเวลาอัตโนมัติให้เจ้าตัว robot เนี่ยออกมาทำงานได้อีกด้วยครับ ในการทดสอบการทำความสะอาดนะครับผมไปบดกาแฟให้เป็นแบบผงละเอียดนะครับแล้วก็ไปลองโรยๆบนพื้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะแทนเหมือนกับเวลาเราทำพวกเศษขนมหกหรือเด็กในบ้านทำขนมอะไรหกต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ robot ตัวนี้ในการจัดการได้นะครับหลังจากที่ผมสั่งให้เจ้าตัว Mr. Clean Alpha เนี่ยมาทำความสะอาดในจุดนี้นะครับก็ถือว่ามันทำความสะอาดได้ดีมากๆนะครับแทบจะไม่มีเศษหลงเหลืออะไรอยู่เลยนะครับในการใช้งานตรงนี้ผมคิดว่าสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กเล็กแล้วทำขนมหกบ่อยๆเนี่ยเจ้าตัว robot ตัวนี้ก็ถือว่าทำความสะอาดได้สะอาดใช้ได้เลยทีเดียวครับ
ทีนี้ครับเรามาดูที่ในเรื่องของการทำความสะอาดเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่ามันแทบจะเป็น full self cleaning แล้วคือไม่ต้องดูแลอะไรมันมากเลยนะครับก็ตามนั้นนะครับคือผมแทบไม่ต้องดูแลอะไรมันเยอะเลยจากที่ใช้งานมานะครับก็มีหน้าที่แค่เติมน้ำสะอาดเข้าไปในแท้งนะครับแล้วก็เอาน้ำในแท้งน้ำเสียเนี่ยไปทิ้งแค่นั้นเองนะครับซึ่งขนาดความจุของแท้งน้ำดีแล้วก็น้ำเสียเนี่ยเขาให้มาถึง4ลิตรนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับคืออาทิตย์นึงอ่ะเราจะเอาน้ำเสียหรือน้ำดีพวกนี้เติมหรือไปทิ้งเนี่ยแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือผมเปิดใช้ robot ทุกวันนะคือวันละ1ครั้งเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับก็ถือว่าทุ่นแรงในการถูพื้นแล้วก็กวาดพื้นของเราไปได้พอสมควรเลยนะครับส่วนผ้าม็อบเองเนี่ยเอาจริงถ้าพื้นเราไม่ได้แบบมีคราบซอสไม่ได้มีอะไรสกปรกมากมายเนี่ยเอาจริงตัวการทำงานของ Dock Station ตัวนี้มันก็ซักผ้าตัวม็อบเนี่ยได้สะอาดประมาณนึงแล้วนะครับแต่ว่าเราสามารถถอดมาซักเองได้นะในกรณีที่แบบเราอาจจะใช้ไปเดือนนึงแล้วอยากจะถอดมาให้มันแบบสะอาดมากขึ้นก็สามารถถอดได้สำหรับผ้าม็อบด้านล่างนะครับรวมถึงม็อบสำรองที่เขามีมาให้ในกล่องเนี่ยก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับการดูแลรักษาของมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคือหลักๆก็แค่เติมน้ำดีกับเอาน้ำเสียไปทิ้งแค่นั้นแหละนะครับก็เป็นการดูแลแบบสบายๆในยุคปัจจุบันอย่างที่ผมบอกนะครับ
สรุปนี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะจากแบรนด์ Mr. Clean นะครับในรุ่น Alpha เนี้ยผมก็คิดว่ามันเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับด้วยค่าตัว 25,900 บาทเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากๆนะครับมันมีฟีเจอร์มันมีฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกับพวก robot ราคาประมาณ 40,000 บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคุณสามารถประหยัดเงินได้ประมาณ 10,000 กว่าบาทถ้าคุณมาซื้อรุ่นนี้นะครับแล้วก็การทำความสะอาดของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำความสะอาดได้สะอาดยอดเยี่ยมใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าบางฟังก์ชันนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการ detect ว่าของชิ้นนั้นคืออะไรเนี่ยมันอาจจะยังทำได้ไม่แม่นยำเท่ากับพวกราคา 40,000 นะครับอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาเล็กน้อยที่ผมบอกไว้นะครับแต่ว่าถ้าเรารับได้กับตรงนี้ผมคิดว่าฟังก์ชันที่เหลือของมันเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยสำหรับตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้ description นะครับซึ่งตัวแทนในประเทศไทยของเขาอย่างเป็นทางการก็คือร้าน All About Bot นั่นเองนะครับมีประกันศูนย์ไทยชัดเจนนะครับก็แน่นอนว่าไม่ต้องกลัวในเรื่องของการโดนโกงหรือว่าซื้อไปจะไม่มีศูนย์หรือเปล่าบอกเลยว่าซื้อ Mr. Clean Alpha ไปมีศูนย์บริการในไทยแน่นอนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวนี้ครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กับ Channel thamtamjai ด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะครบ 30,000 ซับแล้วนะครับรีวิวครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็กด Subscribe ไว้แล้วเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ